สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง TDCH นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบเป็น EP ที่ 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เรามากับกะทิคนเดิม แต่มีสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเล่นซ่อนแอบกับเรานั่นคือช่องไมซันนั่นเอง ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ช่องกะทิแอนิเมชันแล้วก็ช่องไมซันด้วยนะครับผม่
เย
แนะนำช่องก่อน ก็เห็นเสื้อมันเป็นอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพื่อความบันเทิงนะ ก็เดี๋ยว part 3จะมีผู้หญิงกว่านี้วันนี้
ผู้หญิงกว่านี้เหรอ
ผมจะ
ใส่ชุดเมดสิ
เป็น
เป็นผู้หญิงแน่นอน
อีกสองคนหา ส่วนผมจะเป็นคนแอบ โอเคไหม
โอเค
แอบที่เดิมตรงนู้นอะ
ไปกัน
ไปกันนี้เขาเป็นคนแก่ตัวนี้
เออ
โอเค
เฮ้ย ลืมกดตรงนี้อ่ะ ที่แบบว่าปิดตรงนั้นเดี๋ยว
หาที่แอบก่อน
ทีนี้จะไปปล้นธนาคารกันไหมดิ
ฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอ spawn สกูตเตอร์ขึ้นมา
เขาไปปล้นธนาคารแล้วเฮ้ยรอได้รอแล้ว
เออ นี่ ปิดต้องทำเป็นอย่างนี้ ซันเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ถ้าไปปล้นธนาคารระวังนะ ถ้าเกิดว่าทีไปเลยแล้วทีเจอซันอ่ะ
ไม่รู้ที่แอบไม่ได้แอบอยู่ในธนาคารก็ได้
เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าซูมเยอะขนาดนั้น อะไรเนี่ย
วันนี้ไปธนาคารกันไหม
To keep the เออ เดี๋ยวจะอ่านเป็น
เดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะ ไม่มีที่แอบ
ปุ้มทำโหไม่ตาย
เออ เดี๋ยว ต้อง spawn ไฟฉายออกมาด้วย
ใช่ เตรียมของให้เรียบร้อย
เออ
เลน
เออ เตรียมปืนไปยิงที่ เออไม่ใช่
ติดคอกับบ้าแล้วเขาจะเป็นคนถ่ายเขาจะไปถ่ายด้วย
ไม่ใช่ อ้าว
หาที่แอบก่อนนะ
เขาจะไปถ่ายด้วย
อันนี้ไฟฉายถูกใช่ไหมฮะ เดี๋ยว ถูกอัน โอ้ ใช่ ถูกอันแล้ว
แต่เดี๋ยวไปปล้นธนาคารกันนะดิ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
เรา ต้อง แต่เห็นซันอยู่ธนาคารและจากการที่มองไปดูหน้าจอซัน ที่ห้ามซ่อนที่ไหนบ้าง
ห้ามซ่อน
มีตัวเอก
ห้ามซ่อน ใช่ ห้ามซ่อนที่ตัวเองแล้วก็ที่ที่มันแบบเดินทะลุได้
อ๋อ
เขาไป ตัวเอกก่อน
หาที่แอบ
ได้บอกท่านผู้ชมหรือยัง เรื่องนั้นอะ
บอกแล้วตั้งแต่ part แรกละ ห้ามล็อกบ้านด้วยนะ
ใช่เขาไม่ได้ล็อกเขาไม่ล็อก
อ๋อไม่ได้ล็อกนี่
เข้าบ้านก่อนดีกว่าเข้าบ้านรับกัน
มีที่แอบไหมนะ เดี๋ยว
เราควรที่จะสร้างเสียงให้กับวิดีโอของทีโดยการพูดอยู่นั่นแหละจนกว่าที่จะเจอที่ซ่อน เออ เออฮะ มียุงมาเหรอ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมนะ
เล็บ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกผมก็
ไม่นะ ไม่นะฉันตาย
ประมาณนี้แหละ
แล้ว
โอเค
หมอเขาฉันน่าจะตายแล้วหมอ
ฮะ
ไม่
เดี๋ยวซันมาที่ที่เขาอยู่เถอะซัน
อยู่ไหน
ก็อยู่ตรงสถานีตำรวจอะไรเห็นไหมนะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เลิน
อยู่ที่เดิม เขาไม่ได้ชื่อเจริญ
คุณคนนี้ครับคุณคนนี้ครับคุณคนนี้ครับคนนี้ครับเป็นไงบ้างคนนี้
ใครอะไรนะ
ไม่มี
จะ ฮะ
ไม่มีเลยแก
โอ้ฮะเดี๋ยวฉันแก่แล้วเหรอ
ใช่
แก่นั่นแหละแก่ เอ๊ะเดี๋ยวฉันต้องแก่กว่าแกไม่ใช่เหรอ มันก็จริง
เดี๋ยว
ฉันแก่กว่าแกฉัน
ฉันน่ะ โอเค
เอ๊ะไม่ใช่จะกดหน้าจอ
เราจะไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
พร้อมยัง5 4 3
ฮะ
2 อัน 1เริ่มหาได้
เย่โอเคแล้วสกูตเตอร์แล้วเราก็ไปกันเถอะทำไมมันตอนกลางคืนนะ
วีลแชร์ไปแล้วนะวีลแชร์
เออคนพิการ
ตาม
ส่วนนี้คือรถอะไรเนี่ย
วีลแชร์
ไม่อันนี้สกูตเตอร์คู่ใจ ไม่
นี่คือวีลแชร์คู่ใจของฉัน
นี่อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้แต่ก่อนมาแอบตรงนี้ ไม่มีอ่ะที่ขยาย
เขาไปเช็คบ้าน
ย่อให้ตัวเล็กได้ใช่ไหม
ใช่
ไปเช็คที่บ้านทีก่อน
โอเคซันไปหาที่บ้านเดี๋ยวเขาจะหาที่ห้องอะไรอะ
มีใครอยู่บ้านอย่างนี้ไหม
ร้านแถว
ถ้าไม่มีจะปล้นแล้วนะ
นะ ฮะเฮ้ยปล้นเลย
อย่า มีใครอยู่บ้านหลังนี้ไหมครับ
ไม่มี
ถ้าไม่มีจะปล้นนะครับ
ไม่มีเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาอยู่ตรงไหนก็ได้
โอ้โหห้องใต้ดินก็มีโอ้โหแต่เรือนห้องบ้านที่นี่ มีใครอยู่ในนี้
เออใครชื่อเจริญ
มีใครอยู่ในนี้ไหมครับไม่ถ้าไม่ใคร
ขอให้โชคดีแล้วกัน
ถ้าไม่มีใครอยู่ขอปล้นแล้วนะครับ
เออ นี่เรามาดูสำนักงานท่านนายกเพราะว่ามันเขียนว่ามาโยออฟฟิศ
น่ะ
มาโยก็นายกกันแหละแต่ว่าเราไม่เกี่ยวกับการเมืองนั้นอย่ามาพูดในช่อง
เออ แต่ทีพี่ถามหน่อยคือพี่อ่านถูกหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวช่องติดปีก
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวช่องติดปีก
เออ
อืม
ได้
ไม่เดี๋ยวช่องขึ้นสวรรค์
จะพยายาม
ใช่
ไม่ขึ้นสวรรค์ลงโลก ไม่บินได้
ลงนรกเลยแหละ
ใช่
จากนี้เราจะได้เห็นคนไทยบิน
เรา เป็นคนไทยบินได้
ไม่ใช่คนไทยบินได้เป็นช่องบินได้ต่างหาก
ชอบเราเป็นคนไทยบินได้อะ
ใช่
ตรงขับนี่มันคือโคตรมืดอะ
ก็คำไม่ขนาดคลับมันยังไม่ได้เปิดเลย
เออมืดมาก
เอาเราต่อไปเช็คบ้านอะไรดี
ทำไมอะ เช็คบ้านใครก็ได้
หาให้เจอแล้วกัน
อยู่เนี่ย
ขอคำใบ้เลย
อยากได้คำใบ้อ่ะ รู้สึกว่าอ้าวเอ้ยลก
เจริญ
เดี๋ยวทีอยู่ไหนอ่ะ ทำไม
คำใบ้หน่อยดีคำใบ้
ขอคำใบ้หน่อยได้ไหม
คำใบ้อะ อยู่ คำใบ้อยู่ในเมืองนั่นแหละ
ในเมือง
โอ้
อยู่แม่อยากกันอยู่เมื่อไหร่นะ
ต้องหาร้านแถวพวกนี้แล้วนะไม่เห็นจะเจอเลย
ตอนนี้เขาอยู่ในสนามบินอยู่ในเครื่องบิน
ซันไปอยู่แถวตรง ไหนคงไม่อยู่กระถางต้นไม้หรอกเนาะ
โอ้ยเขาอยู่ในเครื่องบิน
เพราะว่าตอนนั้นนาทีเคยเข้ามาในกระถางต้นไม้
อยู่ในกล่อง
แต่มันทะลุได้ก็ถือว่าแอบไม่ได้
ยาก เออใช่
กินใช่ไหม ไม่กินแล้วใช่ไหม
หาให้ละเอียดนะ
โอเคไม่
เพราะนั้นเขามาดูที่โรงหนัง
ได้อยู่นอก แล้วเขาไปดูที่อะไรดีอะ
เอ๊ะ ถูกไหม
หาดู
อ๋อนี่แหละโรงหนัง เฮ้ยพูดแบบนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ใช่ ถูกปะ เอ๊ะหรือถูก ไม่อ่ะเดี๋ยวต้องหาให้ดี
สระว่ายน้ำอาจจะไม่เจอก็ได้นะสระว่ายน้ำ
สาวว่ายน้ำใครมันจะไปเจอเฮ้ยนี่มันหนังเรื่องอะไรเนี่ย Coming Soon Work เฮ้ย
หนังเรื่องสงคราม
Brookhaven Under
Roblox ครั้งที่หนึ่งมั้ง
ฮะสงคราม Roblox ว้าว
ใช่สงคราม Roblox
โอ้
ดูหนังก็ได้จะไม่ใช่แสดงก็ได้จะดูหนังก็ได้ล้อเลียนเล่น
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นห้องเข้าไม่ได้
อ่ะ
แต่
เขาลองมาเช็คที่
โอ
โรงเรียนก่อน
้ ตายสิมันจะมีอยู่สักที่หนึ่งไหมเนี่ย เนี่ยแสดงตลกนี่นะ
ไปเช็คโรงเรียนก่อน
ร้องเพลงหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs> พี่ว่าแสดงร้องเพลงแหละ
อันนี้กันนี้
เขาอยู่
ซันอยู่โรงเรียนกะทิอยู่
โรงหนัง
เออ
กะทิอยู่ตรงไอ้ที่ออกข่าวที่สตูดิโออะ
เอา
นะหาเจอแล้วกัน
โอ้ย เหมือนทำไมทีมบอกเหมือนกับว่าจะไม่อยู่แถวนี้อ่ะ
หาดู
เดี๋ยวต้องหาเจอ
ทีทำหน่อยระหว่างตอนนี้คือทีคิดว่าตอนนี้ระหว่างจอพี่กับจอทีทีมองจอไหนชัดกว่า
มองจอไหนชัดกว่าแล้ว
พี่ว่าต้องเป็นจอพี่แน่เพราะจอพี่มันใหญ่
ใหญ่กะทิเล่นในแท็บเล็ต
ใช่
เออ
เขาตอนนี้เขาอยู่ในห้องที่ตอนนี้เขาอยู่ในโรงเรียน
ทดลอง ไม่อยู่ใต้โต๊ะหรอกนะเพราะใต้โต๊ะมันก็เตี้ยเกินไปอ่ะ
อ๋อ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 
ที
อะไร
อยู่ที่ไหน
โรงยิมไม่โรงยิมไม่อยู่
ขอคำใบ้อีกหน่อยได้ไหม
อ่ะคำใบ้ที่สอง คำใบ้ที่สองอะไรวะเดี๋ยวคิดก่อน อยู่
อยู่ใกล้ๆที่ไหน
เดี๋ยว อยู่ใกล้
ใกล้จุดเกิดไหม
ๆอยู่ใกล้ๆไอ้ตรง
ตรง
ไอ้สนามบิน
สนามบินงั้นไปสนามบินไม่ใช่ไม่ ถ้าใกล้เฮ้ยร้านค้าเหรอที่อาจจะนั่งอยู่ในห้องน้ำก็ได้
เขาในเครื่องบินก็ไม่เจอ
อ๋อซันดูสนามบินแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบก็ได้
นี่เราจะมาดูตรงนี้แหละ
เราไปดูอีกรอบก่อน
อยู่ใกล้สนามบินก็แปลว่าไม่ได้อยู่ในสนามบิน
นี่นะ
ฮะ
อาจจะอยู่ในสถานี
ทูบและยุงอ๋อ
อาจจะอยู่ในสถานีตำรวจก็ได้
ได้ dive to
ได้ประตูไม่ใช่ละ
อาจจะอยู่ตรงหลังป้ายหรือเปล่า
ตอนแรกว่าจะพูดอย่างนั้นนะแต่ต่อมาไม่อะเดี๋ยวช่องทีติดปีก
อืม
แล้วก็หายตัวไปอย่างไม่ไร้ร่องรอย <laughs> เอ๊ะหรือไร้ร่องรอยหรือไม่ไร้ร่องรอย
เอ๊ะฉันมาแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้ผมไม่รู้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 
อย่าพูด
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ใกล้สนามบินอยู่ในเครื่องบินหรือเปล่า
ใช่
เขาค่อยดูแล้วไม่เจอ
ที่ ถามหน่อยเอา
อะไร
คือถ้าอยู่ใกล้เครื่องบินแปลว่าใกล้สนามบินแปลว่าไม่ได้อยู่ในสนามบินใช่ไหม
ก็อาจจะอยู่ในสนามบิน
ใช่แล้วก็ว่าเดี๋ยวเช็คที่
ก็อยู่ในสนามบินได้อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเช็คตรง
อยู่ใกล้มันก็ไม่ได้ไป อยู่เออหวัดดีซันใช่ไหม
อันนั้นใครวะเอาซันเหรอ
ก็นั่นแหละซันหวัดดี
ลองเช็คให้ครบนะเช็คให้ละเอียด
ว้ายว้าย หัวขึ้นไปติด เฮ้ยแปลว่าทีบอกเหมือนจะบอกว่าอยู่แถวๆนี้อ่ะ มีความแบบรู้สึกว่าเหมือนทีอยู่แถวนี้
อืม
หรือเวปอนไม่มีมีแต่ไฟฉาย
กันเลยฝนตกอีก
ฮะ อ๋อในเกม
ว้าวว้าว
ในเครื่องบินนั้นมีหลายซอกหลายมุม
โอ้ย สวยแล้วสิเอาหวัดดีซัน
เฮ้ยตกใจหมดเลยว่าไฟหรือว่าไฟตก
ห้อง
ลืมเช็คใต้โต๊ะด้วย
ห้องกัปตัน ใต้โต๊ะเออใช่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อันนั้นห้องกับ เออใต้ตู้ก็แอบได้
เออเอา นี่คือ
ไม่เจอโอเค
ห้องน้ำไม่เห็นมี
เลิน
อ่า
ไปกลับ
ไปออก
เลินเฮ้ยเราไปดูเช็คใต้เครื่องบินก่อน
เอ้ย อ่ะเออเดี๋ยวไป
เราเช็คกัน
เออ เอาปิด ตอนนี้คือเราไปด้วยกันมันจะมีโอกาสหาง่ายกว่าหรือหายากกว่า
ไม่รู้รบ
ฮะเดี๋ยวอะไรนะ
รบ
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เออ พี่ถามหน่อยเดี๋ยวนี้เสียงคุกบ่อยไหม
ก็น่าจะบ่อยมั้ง
ชอบเสียงคุกจัง
อ้าวคุกกี้เสียงคุก
ใช่วีชอบพาเราเสี่ยงคุกเหรอ
ไม่หมายถึงช่องทีอ่ะทีพาช่องตัวเองเสียงคุกอ่ะ
เจอไหมใต้เครื่องบินอ่ะ
ไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลย
อาจ จะอยู่บนภูเขาก็ได้นะ
หรืออยู่ในซอกอะไรตรงนี้หรือเปล่าวะ
โอ้โห โอ้โหเราดูใต้สะพานดิ
ถ้าโอ้โหแบบนี้แปลว่าไม่อยู่ใช่ไหม เอา
อาจจะอยู่ก็ได้
อาจารย์เหรอเอ๊ะถังขยะมีไหม
น้ำท่วมมาน้ำท่วมมาน้ำท่วมมา
ว้ายอยู่ในถังขยะ
เจอแล้วเหรอ
ที่เป็นอาร์ติมิว
นี่อันนี้
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอาร์ติมิวคือใคร
อ่ะ
เดี๋ยวพี่
แม่ใครเล่น TikTok อาจจะรู้
แต่
เจอแล้วถือว่ากะทิเจอใช่ไหม
ไม่รู้ใช่ไหม ใช่
ถือว่ากะทิ
พี่ รู้ไหมทีรู้ไหมว่าเมื่อ2 วันก่อนพี่เพิ่งเอาขยะมาทิ้ง
เหรอ
เอาขยะในห้องที่หมกไว้ตั้งนานอ่ะเอามาทิ้งสงสัยจะทิ้งนาทีรู้สึกยังไงบ้างเมื่อโดนขยะทับใส่ตัว
ไม่รู้สึกอะไรโอ้ยน้ำท่วมพอดีเลย
พวกเรา
รีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบไปเร็วอ่ะ
เฮ้ยน้ำท่วมเหรอ มีน้ำท่วมเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
น้ำท่วมวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับสเนป EP 2 ถ้าเกิดไลค์เยอะวันนี้ถ้าเกิดไลค์เยอะเราจะมาอัด EP 3 กันนะครับผมนะและสมาชิกอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะ
เย่
เจ
เหมือนเดิม
น้อยลง
ริญ
จะเจริญทำไมเอ้ยอุ้ย
ก็
เจริญพร
ตกสระ
ไม่สนุกเหรอไม่ชอบเหรอ
เฮ้ยน้ำท่วมธนาคาร
มีใครโทรมาไม่รู้
ก็ มีคนโทรมาโอเค
โอเคจบละ
น้ำท่วมธนาคารละ
เยี่ยม
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นน้ำท่วมนะเนี่ย
งั้นก็ โอเคเดี๋ยว
แต่บุคคลมันก็
นี่ทุกคนนะมันไม่ได้ท่วมนะ
รู้สึกว่า วันนี้ก็
บ้าละ
หวังว่า
มีแค่นี้นะคะผมถ้าใครชอบยิปนี้
คลิปนี้
เห็นไหม เขาเนี่ยเห็นไหมเพิ่งเตือนมาว่าข้างล่างน้ำท่วมถ้ามีเสียงโทรมาก็ขออภัยครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับหรือว่า ตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้
โอ้ยหลานจ๋าช่วยลุงด้วยช่วยยายด้วย
แต่ถ้าได้ยินเสียงก็โอเคนะก็
เฮ้ยช่วย
วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ subscribe ให้ช่องกะทิแอนิเมชันแล้วก็ช่องไมซันด้วยสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบา
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ เดี๋ยว
ยบ๊ายบายเย้บ๊ายบ
น้ำท่วมมา เดี๋ยว น้ำท่วม
สมจริงมาก
าย
มาในโรง